สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบนาทีทุกคนนี่ จุนกินข้าวคลุกน้ำพริกตาแดงของเมืองเลยค่ะ ส้มตำเมืองเลยแพรกษา แต่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นส้มตำเมืองเลยพาลุงเนาะ นี่ค่ะ ผัดถั่ว เอ่อ ถั่ว ถั่ว เดี๋ยวนึกก่อนค่ะ <laughs> คะน้าผัดใส่หมู ถั่วแปบฝรั่งค่ะทุกคนค่ะ วันนี้กินง่ายค่ะทุกคน มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ <laughs> The time now one forty. Here I'm eating rice and chili paste. คำจอยมีคำคำมา วันนี้ใช้ตอตอเหมือนเดิมนะคะทุกคน ใช้กล้องตั้งแต่ตั้งใช้ในตอตอค่ะ ปลาแห้ง อืม ไม่ใช้ผัก เพราะมีผักแล้ว อื้อหือ น้ำพริกเมืองเลย แซ่บ อืม กลับไทยซื้ออีกแน่นอนจูนอ่ะ อืม อืม มาแล้ว มาวัน มาก็กินน้ำพริกพี่น้อง มันอร่อย ว่าจะออกไปข้างนอก แต่จูนรอของ มีพี่ที่ กาลิเซีย ส่งผักมา ผักขาวตอง กับผักแพรว จูนจะปลูก จูนต้องรอรับของเลยไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อันนี้ ผัดกระเทียม อร่อย อืม จูนคลุกเรียบร้อยแต่ว่า จูนคลุกในเศษ ถุงอะค่ะ มันเหลือ เสียดายทุกคนมันมาไกล <laughs> อร่อยมาก ปลาแห้งเพื่อนจูนให้มา โอ้เผ็ดแซ่บ คนที่ เคยลองซื้อมาชิม ถ้าชอบเผ็ดๆนี่จะถูกใจเลยค่ะ พอดีว่าจุนทำกินแบบง่ายๆ จุนเลยไม่ได้ตั้งกล้องอัด ปกติค่ะ จุนเลยตั้งอัดในตอตอสิบนาที อืม ปลาวง บ้านเราเรียกปลาดาวเนาะ โอ้ยแซ่บพี่น้องซ้ำนี่ก็เอิญว่าแซ่บเด้ ผักบุ้งก็มี ผักสลัดก็มี แต่อันนี้ก็ผักแล้ว <laughs> เหนียวหน่อยปลา เพื่อนให้มาแหละ อืม พอดีว่า ข้าวจูนมันเหลือ จากที่หุงเมื่อวานก่อน เลยทำเมนูง่ายๆกิน เพราะอยากให้ข้าวมันหมด คืนนี้ จะทำ ย่างหมู เลยจะกินข้าวให้หมดตอนนี้ค่ะ คะน้าจุนซื้อมาจาก วิกตอเรีย อืม เมนูง่ายๆแต่แซ่บจริงๆทุกคน จึงไปมองเวลาไปด้วย เพราะว่าต่อต่อให้อัดได้แค่สิบนาทีค่ะ สูงสุดสิบนาที ครึ้มมาเชียว ฝนจะตกประมาณทุ่ม วันนี้จุนอุตส่าห์ตื่นเช้า เก้าโมงเช้าทุกคน จะตื่นมารอรับของ รับพัสดุ ออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องรอ ถ้าไม่มีคนรับอ่ะ เราต้องไปเอาที่สำนักงานของเขาค่ะ สำนักงานขนส่งของเขา มันเป็นบริษัทเอกชน ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปรษณีย์ของที่นี่ ถ้าไปรษณีย์ของที่นี่ ถ้าจูนไม่อยู่บ้านใช่ไหมคะ เขาก็จะไปฝากไว้ตรงไปรษณีย์ข้างบ้านนี่ค่ะ เริ่มเขียนรายการแล้วจูน จะกลับไทยเริ่มเขียนรายการว่าจะซื้ออะไรบ้าง จูนมองดูเวลา อืม อร่อย อืมทุกคน เวลามันเดิน เดี๋ยวจูจะกินต่อค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ